สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพนายไพบูลย์ลิมปะพยอม เวลา 17:42 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดท่าทอง พระราชทานเพลิงศพนายไพบูลย์ลิมปะพยอม ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคก้านสมองเสื่อมเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2563 สิริอายุ 79 ปี นายไพบูลย์เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2484 เป็นบุตรของนายพิพัฒน์กับนางเหมสิริลิมปะพยอม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช และมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนวัดสุทธิวราราม และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร จากนั้นศึกษาต่อด้านวิศวกรรมไฟฟ้าจนสำเร็จ